มิติพลังบุญกำลังมาสะท้อนว่าหากคุณรู้สึกเหนื่อยเกินเหตุ หรือมีอะไรบางอย่างขวางโชคอยู่ อยากจะแก้ทางนี่ก็คือไพ่เจ็ดดาบสะท้อนขึ้นมาเลยนะ ว่าไม่รู้แหละว่า คุณเคยมีอารมณ์ความรู้สึกที่เข้าไปขุ่นมัวกับภาวะของคนรอบข้างไหม ไม่ว่าจะในขณะที่อาจจะมีคนเคยชักชวนคุณมาทำบุญร่วมกัน หรืออาจจะเป็นสะพานบุญหรืออะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ยค่ะ ถ้าเมื่อใดที่จิตเราเข้าไปผูกกับเรื่องของคนรอบข้างที่เขากำลังพูดในสิ่งที่ ไม่ดีหรือสิ่งที่เหมือนว่าระแวงสงสัยว่าเงินบริจาคนี้จะไปทำอะไรยังไง อันนี้แหละค่ะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้การที่เราจะไปเป็นนักแสวงบุญนักทำบุญ เพื่อที่จะเสริมพลังบุญเป็นเสบียงบุญให้เรา มาเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเกิดแสงแห่งบุญในการที่จะ support ในยามที่เราลำบาก แล้วแสงพลังบุญนี้ก็มาช่วยเรา แต่เราอาจจะกลับลืมหรือเผลอตัว นำจิตของเราเข้าไปผูกกับคนรอบข้างที่อาจจะมีการ gossip นินทาในเรื่องการทำบุญที่ไม่ชอบมาพากล อันนี้แหละค่ะมันอาจจะเป็นการดึงพลังงานของโชค เหมือนกับคุณกำลังโดนใครมาขวางคุณฉุดคุณเข้าไปอยู่ในร่วมการเดินทางนั้น หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะเคยมีคิดกับเรื่องเรื่องนี้ไหม ถ้าเกิดมีคิดกับเรื่องนี้นี่แหละค่ะคือพลังบุญมันฉุดคุณ เมื่อใดที่เราอยากจะทำบุญออกไป จงทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ให้แล้วก็จบให้แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร อันนี้แหละค่ะมันจะเป็นพลังที่เรารู้สึกเราให้เราอยากจะให้โดยที่เราไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ไม่รู้สึกแอบกังวลสงสัยว่าอันนี้จะไปทำอะไรจะได้อะไรยังไงมาเนี่ยแหละค่ะมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะคะ หรืออาจจะเข้าไปร่วมวงสนทนากับคนรอบข้างนั้นด้วย มันก็เลยกลายเป็นฉุดพลังบุญของเรา เพราะฉะนั้นวิธีทางแก้แม่หมอกำลังบอกว่าไพ่ใบนี้อาจจะต้องให้คุณแก้ด้วยการที่คุณ บริจาคเกี่ยวกับ ของมีคมนะคะ ของมีคมหรือคุณอาจจะแบบว่าไปบริจาคเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์อะไรที่เป็นของมีคมโลหะกับสถานพยาบาลก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะไปปล่อยปลานะคะ ไปปล่อยปลาปล่อยสัตว์ ที่ในน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้สลายพลัง นั้นออกไปนะคะ แล้วสิ่งดีๆของคุณก็จะค่อยๆเติมเต็มกับพลังบุญกลับมาใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้มีแสงแห่งบุญแบบเพียวนะคะ ก็จงอย่าไปสนใจใคร อย่าไปมอง อย่าไปฟัง อย่าไปร่วมสนทนาอะไร มันจะกลายเป็นทำให้เราถูกดึงพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะมีพลังบุญที่ดี ก็จงน้อมรับกับสิ่งที่เราให้ด้วยใจบริสุทธิ์ แสงพลังแห่งบุญนี้แหละค่ะจะมาเกื้อหนุนสนับสนุนให้ชีวิตของเราสว่างไสว และนำทางให้คุณได้เกิดมีสติที่อยากจะเกิดปัญญาในการที่จะสร้างอนาคตให้ชีวิตของคุณเกิดความเจริญรุ่งเรือง